สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับเธอค่ะ
กินข้าวกับเธอเหรอ มาดูเมนูค่ะพี่น้อง
ข้าวกับเธอ
พอแซว
ลังมาอย่างดีเลยอ่ะ
อันนี้คือต้มไก่
อีพ่อละมาเหมือนเลยป่ะพ่อ
แล้วก็แจ่ว แจ่วจ้ำกับ
บ่แม่นจัดมองแล้วหรอบ่
หนึ่งปลากินกับต้มผัก แล้วก็ข้าวเหนียว ขอบคุณแม่พี่ต้อมนะคะ เมนูนี้รังสรรค์จากคุณแม่พี่ต้อม แล้วพี่ต้อมเขางานอยู่ <laughs> พี่ต้อมเขางานอยู่ เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย ขอบคุณป๋าที่จ่ายด้วยนะคะ
500 บาท
ขอบคุณ
เมนูนี้
อาป๋านะคะ มาแล้วมาถึงงานแล้วค่ะ ถึงงานแล้วแล้วก็ปูสาดจัดแจงเลย ปูสาดกินข้าวเลยค่ะเบิ้งช็อตนี่อึ๊บอึ๊บ
จัดมองแล้ว ตอนอีทอดเลยโพดนั่นแหละ
ช็อตนี่กำลังใส่เด็กไปซื้ออุปกรณ์อยู่
กำลังใส่เด็กเดินไปซื้อกระดาษเปียก
เด็กเดิน เดินจะได้ลดย่อยด้วยบ่มีการย่อยจักเทียโอ้พี่น้องเห็นบ่พระฤาษี
บอกมาเดี๋ยวมันจะมา
เฮ้ยอย่าปากสิ
ญาติมันมา ผ่านบอกทำไม
กำลังชวนพี่แนนพี่เหลิมนะคะเพิ่นมาหอดแล้ว อันนี้คือบรรยากาศหลังห้านของเราที่กำลังจะค่ำแล้วนะคะทุกคนค่ะ แม่ๆอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะคะหมอลำใจเกินร้อย มาค่ะพี่ตามหมอลำใจเกินร้อยสุคนเด้อพี่น้อง มาหาหลังเวทีก็ได้ค่ะ เขามาถ่ายรูปหลังเวทีก็ได้มาแล้วพี่น้องเด็กเกินมาแล้ว ตุ่ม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 เจมาแล้วเจมาตุ่มตุ่มมาแล้ว
ฟ้าแมงวันตัวถอยทอดเลยกูมาลูกเอากระดาษเปียกไหมพ่อ
วันอะไรแมงวัน
ปลาแจวแซ่บแซ่บพอ เป็นตอนนี้
พอ ที่มึงกันนะ
เป็นเตาข้าวเหนียวจริงๆ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งคำเขาตาเบิ่งก่อน เป็นไงบ้างคะ
ไป แซ่บ แซ่บ
ครับ เบิ่งปังคำเขาคำเขาใหญ่บ่ ถ่ายบ่ทัน <laughs> มาเด้อค่ะ กินข้าวแลง สวนน้ำสวนน้ำ
ใช่แล้วอีพอไปใส่ต้องเหมือนก็เลยสดที่นี่
ไปแล้ว
ประเทศกับเขาเราไปใส่
มาค่ะพี่น้อง
โอ้ใส่น้ำหอมเนาะเป็นรูปเด็กน้อยยัง